ค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะอ้วน Can do วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวมันไก่ฉบับเด็กหอกันนะทุกคน โดยจะใช้หม้อหุงข้าวเป็นหลัก
อืม
อุปกรณ์ของเรา เอ้ย วัตถุดิบเราก็จะมีไก่เป็นตัวสะโพก แล้วก็ข้าวที่เราซาวไว้แล้ว แค่นี้เอง ข้าวมันไก่
อืม
แล้วก็จะมีพวกน้ำจิ้มอันนี้เราจะเตรียมของทำน้ำจิ้มฉบับสูตรบ้านเรานะ แล้วจะเป็นพวกขิงใช่ไหม ขิงกับกระเทียมอ่ะ เราจะสับรวมกันแล้ว แล้วก็นี้จะเป็นที่เป็นมะนาวแล้วก็ขิงกระเทียมที่เป็นฝานๆเอาไว้เดี๋ยวเราใส่กับข้าว
Okay.
แล้วก็นี้จะเป็นพริกชี้ฟ้า สีแดงกับสีส้ม ใส่กับน้ำจิ้มนะ ให้มันสวยๆ แล้วก็นี้จะเป็นพวกพริกกระเทียม มันเป็นสูตรของย่าเราแหละ
ใช่
ไม่รู้ว่าเขามาจากจีนอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นของไหหลำโดยตรงหรือว่าเขาทำเอง
อืม อืม
เราเริ่มทำข้าวมันไก่
แต่เราชอบนะอร่อย
เออ
เลยมาทำกันในวันนี้
ใช่
มาเริ่มเลยดีกว่า
เราเริ่มทำข้าวมันไก่ดีกว่า เดี๋ยวเรามาเริ่มที่หุงข้าวมันไก่กันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวรอหว่างรอข้าวสุกเราค่อยมาทำน้ำจิ้มกัน
Okay.
เริ่ม เราก็จะใส่ขิงสับกับกระเทียมสับลงไปก่อนนะ เพื่อที่จะใส่คลุกกับน้ำมันให้ อุ้ย ให้มันหอม มันร้อนแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาลงข้าวที่เราซาวไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะคลุกสักรอบหนึ่ง นี่ค่ะ แล้วเราก็มาคลุกข้าวลงไปเลย ค่ะ แล้วเราก็มาวางไก่ลงไปก่อนนะ ไก่เราเลาะกระดูกออก วางลงไปบนข้าวได้เลย อันนี้แล้วเราก็มาเติมน้ำ เติมน้ำเปล่าสะอาดค่ะ เติมลงไปเลย โอเคค่ะ ปิดฝาหม้อ รอสุก
A few moments later.
ค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำน้ำจิ้มกัน ง่ายมาก ไม่มีอะไรเลย เทผสม เราจะเทใส่ถ้วย ถ้วยนี้แล้วกัน พริกลงไป ก็เทพริกลงไป เดี๋ยวเราขอหยอดนี้หน่อยนะ มันนานอ่ะ นี่เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะทุกคน บีบมะนาว จริงๆมันต้องผสมน้ำปลาด้วยสักช้อนหนึ่ง นี่เสร็จแล้ว มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้
One eternity later.
อันนี้เราก็มาทอดไก่ที่มันที่เราซื้อมาเหลือนะ เพื่อที่จะได้มี
ซื้อ ซื้อมาเหลือเป็นไงครับ
<laughs> ซื้อมาเผื่อทอดไก่ทอดอยู่แล้ว
อ๋อ ระหว่างระหว่างที่เรารอข้าวมันสุกเราก็มาทอดไก่ทอดนะ
ระหว่างรอ
จะได้มีไก่สองแบบ
ใช่
คือไก่ต้มแล้วก็ไก่ทอด
อุ้ยอุ้ยข้าว
นี่
อืม
ไอ้นี่ ไก่ของเราสุกแล้วนะครับ มีรอยดำๆด้วย
ดำนิดนึง
และที่สำคัญ ข้าวของเราก็สุกแล้วเหมือนกันดู
สุกแล้ว
โอ้ ไปแล้วเราจะทำอะไรกันต่อครับ
จัดจานแล้วก็นั่งกินกันค่ะ
โอเค เริ่มเลยดีกว่า
ค่ะนี่ก็เสร็จแล้วนะทุกคน น่ากินมาก ดูดิ น่ากินเปล่า
อืมนี่แถมนี้ด้วย
และนี่ก็มีน้ำซุป
อืมสดโล่งๆคอเลยเผอิญว่าที่บ้านทำไว้เลยเอามากินซะเลย อ่ะ
น่ากิน แต่เรามาเริ่มชิมกันดีกว่า เริ่มที่ไก่ต้ม ไก่ต้มในหม้อหุง เอ้ย ทำในหม้อหุงข้าวมันง่ายอยู่นะ
สุกไหม
สุก
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไก่ทอดก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เราตักหาลองกิน ตักไก่ทอดไปด้วยเลยละกัน
อืม อืม ที่ขาดไม่ได้เลยคือ
ชิม เรามาเริ่มชิมกัน นี่เวลากินน้ำจิ้มเราก็จะกินพวกเนื้อด้วย ราดไปที่ไก่ต้ม กับข้าว คลุกไปค่ะ จริงๆอ่ะ เราเคยทำแล้ว แต่ว่ามันไม่สุก
ไงข้าวสุกไหม
ข้าวสุกนิ่ม ลองกินไก่ต้มชิ้นใหญ่ๆ นี่หั่นหน่อย ไก่ต้มหม้อหุงข้าวครั้งแรกนะ นุ่ม อร่อยอยู่ ผ่าน ง่ายมาก
ใช้ของไม่เยอะด้วยนะ
ใช่ นี่ ไก่ทอด อืม
ไง
กรอบ
คุ้มค่านะ
คุ้ม
อืมลงทุนน้อยเท่าไหร่ประมาณใช้งบเท่าไหร่
Okay.
สองสามร้อย
สองร้อยได้ไหมสองร้อยได้นะ ได้เยอะขนาดนี้เลยนะ
ได้ดิ
ไม่หรอกที่เราใช้สองร้อยเขาว่าซื้อจริงๆประมาณร้อยเดียวเท่านั้นแหละเราซื้อไก่มาเยอะไง
สูตรเขากินอ่ะห้าสิบบาท
อืม เออใช่
แต่เรามาทำเป็นกิจกรรมครอบครัวได้
อืม
อร่อย อร่อย อย่าลืมไปทำตามกันนะคะทุกคนง่ายมาก สำหรับเด็กหอ ถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราอ้วน Can do ด้วยนะคะวันนี้ก็บ๊ายบายนะเดี๋ยวเราไปกินกันต่อแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะ